สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ค่ะ วันที่ สิบสองธันวาคม สองห้าหกหก เนาะ แม่เพนพาน้องคำแพงและก็เด็กๆน้องปลา น้องปอเปี๊ยะเนาะ มา เที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่น เนาะ เที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่น บ่ายโมงครึ่งบ่ พอดีเขาไปเลาะมากก็พอดีตัวดูคำแพงค่ะ ดูคำแพงเท่มากเลย คำแพงทำไมสวยจังเลย
แพง ฝรั่งน้อย เออสวยมากเลยคำแพง
สวัสดีจ้าก่อนดู
นี่วันนี้จ้างวันนี้จ้างเราไปจ้างก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าจ้า
มา พ่อจับมาจับมือพ่อ
แมวน้ำเร็ว
แมวน้ำแสนรู้บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เลิกแล้วแม่นบ่
ทาง เดี๋ยวแมวน้ำตึกเดี๋ยวแมวน้ำก็เดินเดี๋ยวแมวน้ำก็มา
รอบห้าโมงแล้วก็บ่ายโมงครึ่ง
อ๋อเดี๋ยวแม่น้ำก็มาปอเปี๊ยะวันนี้วันที่สิบสอง
ใช่
วันอะไร วันอังคาร
วันอังคาร
ป้าขอฮานอยวันนี้หน่อย
วันอังคารได้กิน เค เอฟ ซี
ได้กิน เค เอฟ ซี ด้วย
ได้วันอังวันอังคารได้กิน เค เอฟ ซี
บอก
แต่ว่ามันกินบ่เบิด
เอา วันนี้พามาเที่ยวแล้วขอฮานอยหน่อย ฮานอยวันนี้จะออกตอนไหน
แล้วเร็วจังจะมา
ฮะ
นะ
มันเร็วจัง
ไปไป
วันอังคารไม่ได้บอก
ไปแม่
ไป มันกำแพงค่ะ แต่สั่งใส่เป็นตายาง
ดูทางด้วยนะ
ดูทางด้วยนะ ระวังล้มนะ แว่นตาดำ โอ้
หันหน้าไปหาแม่สิ
สวยจังเลยคำแพงแกงส้ม
ทำอย่างนี้ด้วย ยกโป้ด้วย ฮะ
เออ
ไปดูอะไรก่อนดี
เสื้อพอมันซื้อ ไปดูไก่ดูนกก่อน
หรือว่าดูเสือก่อน
เออ ดูเสือไก่ดูนกแล้วก็ไปดูเสือไง มันก็ไปเป็น ดู
เข้าในนั้นเลย
อ่า เดินไปด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทาง YouTube ค่ะ ผู้ใดมักแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ้า ดูน้องคำแพงไปด้วยดูบรรยากาศไปด้วยแล้วก็เบิ่งตัวเลขไปน้ำกันเนาะแม่เพ่นก็จะเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอให้คือเก่าค่ะเนาะ
ดูตัวสัตว์
นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนวันนี้ตอนเย็นก็จะถึงบ้านแล้วอะไร
ตัวสัตว์ มาดูสวนสัตว์
มาดูสวนสัตว์บ่อ๋อปอเปียะว่ามาดูสวนสัตว์ ดูดิเด็กๆมาเยอะกันเลย ว้าวดิปอเปียะขึ้นเสือดิ เออเปียะ
เสือในนั้นก็มี
อ๋อเสือในนั้นก็มี
อะไรนะชื่ออะไร
เสียงดังมากมีแต่เด็กๆ ครูพาเด็กๆมาทัศนศึกษาเนาะ เสียงเด็กน้อย ดูดิหนันคำแพง
ไปไป
ไป
ไปทางนี้
มาทางนี้ก็ได้ มาทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้
ได้ไป
เออคำแพง ครับ อ่ามีลิงด้วย ลิงลิงคำแพง
เด็กเยอะเลย
โอ้โห เด็กๆเยอะมาก คน เด็กๆเยอะมากมาทัศนศึกษากันเนาะ เดี๋ยวลุงกล่อม โอ้โหเสียงดังมาก เดี๋ยวปิดก่อนเนาะเสียงดังเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในน้ำกันดีมาเห็นนกยูงกลางปีกเลยค่ะวันนี้เป็นบุญตาเนาะมาแต่ละเทือบ่เห็นค่ะ ค่ะหันมาหน่อยเจ้านกยูงคนสวย เจ้ายกนุงสวย ให้ดูหน่อยสิ ให้ดูหน่อยสิปีกสวยๆนั่น มาแล้วมาแล้วหันมาหน่อยเออสวยมาก ว้าวสวยจริงๆเลยขอบคุณค่ะนกยูงลำแพนปีกแล้วเนาะ สวยมากเลย มาแต่ละครั้งไม่เห็นมันนั่นน่ะไม่มันไม่ทำให้ดูนะ ครั้งนี้เห็นเลย แล้วมันปิดแล้ว
มาทางนี้ลูกมาทางนี้ไม่ได้ตอดนะ
คำแพงไปไหนแล้วคำแพง
ด้วย
ใช่มันบินได้ด้วยลูก เยอะมากให้อาหารนกไหม ให้อาหารนกไหมนั่น อ่ะ ให้อาหารนกไหมอ่ะป่า ยัง นกยุงเยอะมากค่ะ เอาเบิ่งไปทีละช็อตเนาะเบิ่งไปทีละช็อตทีละหน่อยเบิ่งเด็กหน่อยเขามวนเด็กหน่อยเด็กๆนักเรียนเขามวนค่ะมวนกับการได้มาเห็นสัตว์เนาะ ค่ะ ไหนไหน
อันนี้
ทางนี้ก็มีบ่ อ๋อ
แต่ว่ามันคนละตัว
ปะเปีย ใช่ครับ
นกแก้ว
นกแก้วโอ้ นกยุงเยอะมากเลย
ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มีใช่
ตรงนู้นก็มี
อ่าตรงนู้นก็มี
นี่ตัวนี้
อ่านกแก้ว
นกแก้ว
นกแก้วแสนรู้
ตรงนู้น
อะไรลูก
มามาเพนดู
<laughs> เออใกล้ คำแพงดีใจแห้ง เยอะมากเลย
มาเพนดู
ว้าวนู่นว้ามีหมดเลย
มีเพียบ
มาดูสิ
มีตังของมันโค
ขอดูหน่อยนะเจ้านกยุงน้อย
หน้าเรา
ฟักไข่หรือเปล่า เจ้านกยุงฟักไข่หรือเปล่าดูสิเนี่ยสวยมากเลย
โอ้ยล้ม
ปีกมันสวยมากเลย มันฟักไข่หรือเปล่าเนี่ย โอ้
เออ
อุ้มน้องมาเบิ่งนะฝน นี่ค่ะ
เก็บไว้
มันทำอะไรอยู่ตรงนี้
น่าจะปัก
อ๋อไม่ใช่มันนอนเล่นเฉยๆไป
ไปกันป้าบไปเก็บ มีตัวน้อยด้วยนะ อุ้ยป้ามันอยู่ตรงนั้น
โอ้นนกยูงมีแต่ตัวสวย
ป้ามันอยู่ข้างหน้าเรา
ถ้ามันฟูกาที่ก็
ๆเออ นี่ไง ตัวผู้ตัวนั่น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 อีกแล้วเห็นอีกแล้ว
มันไม่ออกเลย
มาหันมาหน่อยหันมาหน่อย หันมาหน่อยเจ้านกยุงตัวสวย หันมาให้ดูปีกสวยๆหน่อยอย่าเพิ่งหุบอย่าเพิ่งหุบ อย่าเพิ่งหุบ มาให้ดูหน่อยสิ จะหุบแล้ว
มาครั้งนี้โชคดีเนาะ
เออ
มันให้ดู
มาครั้งนี้โชคดีได้เห็นทั้งสองตัวแล้วถึงอ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่นี่มันกำลังจะกลางแล้วกลาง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 
ตัวเมียหรือ
นี่ไหนนี่ไงมันกำลัง
มันมันพักไม่เลยแบบ
อ่ะกลางหน่อยกลางหน่อยกลางปีกหน่อย ลำแพนปีกให้ดูหน่อยสิ สวยๆสิ
คล้าย
ติดแล้ว สวยมากเลยเนาะปีกมันเนาะ
มาไปเร็วๆ
งามแห้ง สวยจ้า โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปไลฟ์
เดี๋ยวไปดอช็อตต่อช็อตอื่นต่อเนาะช็อตนกยุงไปแล้วค่ะคำแพง
ห่าน
ป้าเพนอย่าเพิ่ง
เออยุง
เขาบอก
ถ่ายคลิปหลายไปกันเถอะ
ป้าเพนเขาบอกว่าอาหารแคนาดานั่นเหรอนั่นเหรอนั่นเหรอน่าน่ะ
ทำเหมือนนกมัน
นกเขา
ไปกัน
ไปโอเคไป
คำแพงเต้นเสร็จเลย
ปอเปียะบอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายคลิปหลายเพิ่นจะ เออจะปี้
งานมา
เออไป
ถ้า
เออไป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 
ถ้าถ่ายคลิปนานมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เจอหน้าปอเปียะดิ
แพงแพงไก่
อ๋อครับครับ
ลูกไก่ฟักไข่เนาะ
สิงโตค่ะ
แก่แล้วน่ะ
มาแต่ละเทือเห็นแต่มันนอนหมุบอยู่หันบ่เห็นมันยืนจักเที่ย
บ้าเพน มัน
ครั้งนี้มาทั้งเห็นสิงโตทั้งเห็นนกยุงลำแพนปีกด้วย
บ้าเพน บ้าเพน
ครับ
มัน
ดูดูอาหารอาหารมันจะ
มันแก่
ดูดูมันเยอะ
โอ้เอาอาหารไปให้มันมันเลยอันนั้นเนาะมันเลยมาขึ้นอ๋อนั่นมันหูจักอาหารมาแล้วแล้วนั่นนั่นนั่น
นี่ก็คือที่ที่มัน
คือเป็นลูกปั้นเลย
อ๋อมันขึ้นมากินอาหาร อ๋อ
มันแก่แล้วป้ามันแก่
มันมา
เอาอาหารให้มัน
มันแก่แล้ว
มันแก่แล้ว
ใช่
นั่นนั่นดูดูดูมันกินอาหาร
งับ ดูสิน่ะงับงับงับอ้าว
ให้อาหารมันได้
สิงโต
ไม่เคี้ยวเลย
คนเทียยี่สิบบาท
เคี้ยวแล้วตัวหน่อยตอนหน่อย
คนเทียยี่สิบบาทป้า
ชิ้นน้อยมันเลยกลืนเลย
ไปหาอาหารแบบป้า
ให้อาหาร
ไป
ไปให้อาหารสิงโตเอาตังค์เอา เอามาเอาตังค์ก่อนปะเปี๊ยะ
มาไปให้อาหารสิงโต
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวปะเปี๊ยะ ไปให้อาหารสิงโต
หมูบ่ไก่ไก่สดสด
ทั้งไก่ทั้งอันเนื้อเขาเจ้าก็เอาไก่นี่แหละส่วนมากมันจะถึกเนี่ย มันลงมาแล้วหั่น
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
มันเห็นแล้วได้นะมันจะขึ้นไปอีกแล้วนั่นมันหูจัก <laughs> มันหูจัก ปีใหม่ติเออซื้อปีใหม่พุ่น
แดด
ชื่อปีใหม่ เจ้าสิงโตนี่มันชื่อปีใหม่
เดี๋ยวมันจะขึ้นครับ
ยิ้มแล้วก็สิ
นี่แหละ
โดดคาบเลยโดดคาบเลย
พี่บอยขึ้นบอกปีใหม่
โดดคาบเลย
บอยบอย
ต้องมีคู่แข่ง
บอยกินบ่
แมนมันห่อนแดดเป็นคนเดียว
บ่บ่อย
บอยสิกินปีใหม่สิกิน
บ่อย
<laughs> ชื่อปีใหม่กับชื่อบอยติ
ปีใหม่ปีใหม่สิงโตชื่อปีใหม่ครับ
บ่อยอาจจะเป็นคู่แข่ง
เดี๋ยวไอ้บอยไอ้บอยขึ้น
ไอ้บ่อยไอ้ไหมล่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใช้บ่อย
อันนี้ตัวผู้บ่
ขึ้นแล้ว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 
ตัวผู้เนาะมี
ดิ
เย่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหเก่งมากเลยอัพอัพ
อ๋อคำเดียวเลย
มันสิว่าหิวแล้วนะ
แล้วสิปากเงี้ยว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 
มันเป็นอันนั้นมีดูก
แมนมันตัวมันตัวใหญ่ต้องกินขั้นเดียวผมอุ๊บเลย
มันมีดูก่อน
ผมมีดอก
ปิ้งไก่
เออ
มันมีตัวนอน
แล้วกินหมูปิ้ง
หนูขึ้นไปดูข้างบนแล้วมัน
ชื่อมันมันชื่อปีใหม่แล้วก็ชื่ออะไรอย่าง
ไอ้บอย
บอย
ไก่แล้วเนี่ย
ตัวชื่อบอยตัวที่นอนอยู่นั่นชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปีใหม่บ่
ไม่ใช่
อันนี้ชื่อบอยจะเป็นเป็นตัวผู้
ไปแล้วแล้วนี้กินแล้ว
ไอ้บอยกินอีกแล้ว
ไอ้บอยได้กินแล้ว
ไอ้บอยทานกินอีกแล้ว
มีแต่เจ้าบอยได้กินตัวเดียวเลย ปีใหม่ไม่ขี้เกียจมันขี้เกียจออกมา
มันนอนตรงนู้น
บ่อยบ่
แมนอันนี้ชื่อบอย
ไม่บ่ออกมา
ปีใหม่บอกมา
ปีใหม่อยู่นู่น
<laughs> นี่แต่เจ้าบอย อันนี้ตัวผู้ไงก็เลยชื่อเจ้าบอย
มาแล้ว
อ่า
ยังบอยค่ะ
เดี๋ยวบัวชม
ปิ้งไปอีก
ไปอีก
อีกอีก
ไม่มีแรงยังไม่มีแรง
<laughs> ปอเปี๊ยะไม่มีแรงครับ เออ
เดี๋ยวเราเลยเราเอามือเกี่ยวของเงยเงย
เก่งเนาะ
เงย
กระดูกมันจับ
ผมงามอ่ะ
มันจับแหง
ไปยัง
เออเนาะตอนนี้ได้ดูสิงโตแล้วไปดูต่ออาณาจักรหน้าจะเป็นตัวค่ะมาดูเต่าด้วยกันค่ะ สุดท้ายเนาะแต่ว่ายังหลายหลายหมองอยู่ป๊าดเนี่ย ตัวใดแม่หุ่นปลามันจะตัวใหญ่ๆจักปีจักพันปีแล้วนี่มันคือใหญ่คักแท้เออเพ่เออไปเพ่
ไปเจอลูกมัน
เออปอเปี๊ยะเจอลูกมัน
มันอยู่เนี่ย
ไหนอ๋อลูกมัน
ตรงเนี้ย
เพ่มา เอายางชนเอา
คิดเด้อดู
โอเคค่ะ สุดท้ายเพ่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ
ตัวเล็ก
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนค่ะ
อันนี้เต่า
โอ้จิ้งโจ้ขาวไง
จิงโจ้ขาว
ใช่นั่นนั่น
จิงโจ้ขาว
ขาวหมดเลย เต่าเยอะมากเลย โอเคค่ะ
ทำไมตรงนี้ที่
คลิปนี้กะขอลา เอฟ ซี ไปก่อนเนาะอย่าลืมเข้าไปสั่งได้ตำไทยตำลาวเนาะ
ป้าเพนดูนี่ มันปลาไข่ได้ป้าเพน
ที่ร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮานะคะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ป้าเพนดูมันปลาไข่
สวัสดีค่ะ ใช่มันมีไข่เนาะ มันวางไข่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เกือบตก
เกือบตกให้เต่าเกือบให้เต่าเกือบให้เต่ากินแล้ว
โอเคค่ะสวัสดี